นี่ชินทาโร่คุงจ๊ะ ฉันน่ะ อยากถามจังเลย นายน่ะควรเป็นพระเอกไหมเนี่ย เอเนะจังล่ะว่าพระ ว่าชินทาโร่คุงควรจะเป็นพระเอกไหม เอเนะว่าไม่ควรค่ะ เอเนะเบื่อมากเลยอ่ะเวลาบ่นน่ะ บ่นบ่นบ่นแล้วก็นั่งแดกโค้กน่าเบื่อจริงเลยค่ะอายาโนะซัง เหรอจ๊ะงั้นก็คงฉันคง ก็เบื่อเหมือนกันแหละ ไล่ฉันไปแล้วอยากให้ฉันกลับมา ฉันก็คงกลับมาไม่ได้แล้วล่ะจ๊ะ ว่าฉันตายแล้วถูกไหมเอเนะจัง ใช่แล้วค่ะอายาโนะ หืม ชินทาโร่น่าหมั่นไส้จริงเลยค่ะ อยากตบมันเต็มทนแล้วอ่ะ บังอาจมาฆ่าอายาโนะจัง เอ๊ะฆ่าเหรอ เรียกฆ่าใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะคงไม่เรียกฆ่าเรา ฉันน่ะไปตายเองมากกว่าก็อยากให้ฉันไปตายฉันก็ควรจะไปตายถูกไหมจ๊ะเอเนะจัง เอเนะไม่เชื่อค่ะ อายาโนะจังอ่ะไม่มีวัน เอ้ยไม่ใช่สิ ชินทาโร่น่ะไม่มีวันไล่อายาโนะหรอกค่ะแต่นี่ทำไมต้องไล่ด้วยอ่ะเอเนะเบื่อ อายาโนะซัง อายาโนะซัง ใจฉันออกไปได้นะ ฉันน่ะจะแก้แค้นนะอายาโนะซัง ฮะ แก้แค้นเหรอจ๊ะ ไม่ดีกว่ามั้ง ฉันว่า ชินทาโร่น่ะควรบอกให้ผู้กำกับให้ปรับชินทาโร่น่ะเป็นตัวประกอบที่จืดจางมากที่สุดดีกว่านะจ๊ะ โอ้ ดีมากเลยล่ะค่ะอายาโนะซังงั้น จะให้คาโนะเป็นพระเอกต่อใช่ไหมล่ะคะ ใช่แล้วล่ะจ้ะฉันก็ว่าแล้วแหละ ไอ้กากนี้ตรงนั้นน่ะเอาแต่กินโค้กไม่สนใจฉันเลย ฉันว่าชินทาโร่ควรจะ ควรจะแต่งงานกับ ตู้โค้กมากกว่านะ ว้ายสะใจจังเลยค่ะ เอเนะสะใจมากเลยอะค่ะอายาโนะซัง อยากจะขำออกมาเป็นเสียงเพลงเลยค่ะ เอเนะขำขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ โถเอ๋ย ฉันอยากจะบ่นไอ้กากนี้ฉันว่า กากนี้เอ้ย กากนี้จริงๆเลยอ่ะ เอาแต่นั่งเล่นเกมไม่สนใจฉัน เวลาฉันตายก็ไม่สนใจ เพื่ออะไรจ๊ะ เอเนะไม่เข้าใจค่ะ เอเนะว่า เอเนะอยากให้ชินทาโร่ ชินทาโร่ไอ้กากนี้คนนั้นน่ะ เป็นตัวประกอบดีกว่า เพราะว่าอย่างนั้นจ้ะ ฉันว่า เราจบดีกว่านะจ๊ะ ฉันว่ามันจะยาวไปแล้วล่ะ นั่นสิคะจบดีกว่าค่ะ บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม บ๊ายบายจ้าท่านผู้ชม